สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บักหลารายงานตัวครับผม ยินดีต้อนรับครับสู่ช่องบักหลาครับผม มีบักหลาได้ต้มอึ่งครับผม ได้กินแล้ว ในรอบหลายปีอยู่ครับผม คลิปนี้งดดราม่าด้วยครับ ต้มอึ่งไข่ครับผม เป็นอาหารตามฤดูกาลของทางภาคอีสานบ้านเราเนาะครับ มาครับ มาแซ่บๆ บักหลา ผมไม่ได้กินโดนเลย อือหือ แซ่บครับ บักหลาต้มเองเด้นี่ ไข่มันครับ จ้ำแจ่ว ครับ แซ่บครับ แซ่บเพราะต้มอึ่งกับบักหลานี่แหละ จะโมมทั้งตัวเลยก็ได้ครับ กินทั้งตัวเลยก็ได้นะครับ แต่มันก็สิมีกระเพาะอยู่หน่อยหนึ่ง เอาออกก็ได้ครับ อื้อหือ ซดน้ำครับ การซดน้ำต้องให้มันมีเสียงจักหน่อยครับ มันจั่งแซ่บ บักหลาต้มใส่ใบมะขามอ่อนเลย ไข่มันครับ จ้ำแจ่วครับ ยัดเลยบัดนี้ ดึงกระเพาะมันออกก็พอครับ ไข่ครับ ไข่ทุกตัวเลยครับ บักหล้าไปไต่วะ โลละสี่ร้อย ไข่เน้นๆ เลยครับ แจ่วมัน ตัวนี้ก็ไข่ครับ กินต้มอึ่งแซ่บปานนี้สิเอาเมียอยู่บ่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ถือว่าแซ่บอยู่ครับผม โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่ง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บักหล้า คอมเมนต์ให้กำลังใจบักหล้าได้เด้อครับ ให้บักหล้ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าชอบคลิปบักหล้าก็กดติดตาม กดไลค์ให้หล้า กดแชร์ให้หล้านำแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชม รับชมช่องบักหล้าครับ บักหล้าขอตัวละครับ บ๊ายบาย สวัสดี